สวัสดีครับครูกบติววิทย์ฟิตวันละข้อครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟิตกันเลยครับ ข้อสอบ O-NET วิทยาศาสตร์ชั้นม.3 ปี 2564 เมื่อนำเซลล์ของสิ่งมีชีวิต A มาแช่ในบีกเกอร์ที่ 1 ซึ่งมีสารละลายน้ำตาลซูโครสที่มีความเข้มข้นร้อยละ 5 และนำเซลล์ของสิ่งมีชีวิต A มาแช่ในบีกเกอร์ที่ 2 ซึ่งมีสารละลายน้ำตาลซูโครสที่มีความเข้มข้นร้อยละ 30 เมื่อเวลาผ่านไป 10 นาทีนำเซลล์จากทั้ง 2 บีกเกอร์มาส่องดูการเปลี่ยนแปลงภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ข้อใดกล่าวถูกต้อง โจทย์ข้อนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับการลำเลียงสารเข้าออกเซลล์โดยกระบวนการออสโมซิสครับ ซึ่งการออสโมซิสคือการแพร่ของน้ำจากบริเวณที่มีน้ำมาก ผ่านเยื่อเลือกผ่าน ไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อย จากที่เราได้เรียนรู้มาแล้วนะครับ บริเวณที่มีน้ำมากสารละลายจะมีความเข้มข้นน้อย ส่วนบริเวณที่มีน้ำน้อย สารละลายจะมีความเข้มข้นมากครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราลองมาวิเคราะห์โจทย์กันครับ นำเซลล์ของสิ่งมีชีวิต A มาแช่ในบีกเกอร์ที่ 1 ซึ่งมีสารละลายน้ำตาลซูโครสความเข้มข้นร้อยละ 5 และนำเซลล์ของสิ่งมีชีวิต A มาแช่ในบีกเกอร์ที่ 2 ซึ่งมีสารละลายน้ำตาลซูโครสที่มีความเข้มข้นร้อยละ 30 ครับ บีกเกอร์ที่ 1 มีสารละลายน้ำตาลซูโครสความเข้มข้น 5% และบีกเกอร์ที่ 2 มีสารละลายน้ำตาลซูโครสความเข้มข้น 30% จากนั้นนำเซลล์ของสิ่งมีชีวิต A มาแช่ลงในบีกเกอร์ที่ 1 และบีกเกอร์ที่ 2 ครับ เมื่อเวลาผ่านไป 10 นาทีนำเซลล์จากทั้ง 2 บีกเกอร์มาส่องดูการเปลี่ยนแปลงภายใต้กล้องจุลทรรศน์ จากภาพนะครับจะเห็นได้ว่าสารละลายน้ำตาลซูโครสในบีกเกอร์ที่ 1 จะมีความเข้มข้นน้อยกว่าสารละลายซูโครสในบีกเกอร์ที่ 2 จากที่เราได้เรียนรู้มาแล้ว สารละลายที่มีความเข้มข้นน้อยจะมีน้ำมาก ส่วนสารละลายที่มีความเข้มข้นมากจะมีน้ำน้อย ดังนั้นสารละลายน้ำตาลซูโครสในบีกเกอร์ที่ 1 จะมีน้ำมากกว่าสารละลายซูโครสในบีกเกอร์ที่ 2 นั่นเองครับ ซึ่งจากภาพที่ 1 นะครับ ภายนอกเซลล์จะมีน้ำมากกว่าภายในเซลล์ น้ำจึงออสโมซิสผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าสู่เซลล์ทำให้เซลล์มีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งจากภาพนะครับ สารละลายน้ำตาลซูโครสในบีกเกอร์ที่ 1 จะมีปริมาณน้ำมากกว่าในบีกเกอร์ที่ 2 ดังนั้นถ้าเรานำเซลล์ของสิ่งมีชีวิตมาแช่ในสารละลายน้ำตาลซูโครสในบีกเกอร์ที่ 1 และบีกเกอร์ที่ 2 เซลล์ที่แช่ในบีกเกอร์ที่ 1 จะมีขนาดใหญ่กว่าเซลล์ที่แช่ในบีกเกอร์ที่ 2 นั่นเองครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราลองมาวิเคราะห์ choice กันครับ ข้อ 1 เซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่ 1 มีขนาดใหญ่กว่าเซลล์ที่แช่ในบีกเกอร์ที่ 2 ข้อนี้ถูกต้องครับ ข้อ 2 เซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่ 1 มีขนาดเล็กกว่าเซลล์ที่แช่ในบีกเกอร์ที่ 2 ข้อนี้ผิดครับ เพราะเซลล์ที่แช่ในบีกเกอร์ที่ 1 จะมีขนาดใหญ่กว่าเซลล์ที่แช่ในบีกเกอร์ที่ 2 ครับ ข้อ 3 เซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่ 1 มีขนาดเท่าเดิม ในขณะที่เซลล์ที่แช่ในบีกเกอร์ที่ 2 มีขนาดเพิ่มขึ้น ข้อนี้ผิดครับ ข้อ 4 เซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่ 1 และบีกเกอร์ที่ 2 มีขนาดเท่าเดิม ข้อนี้ก็ผิดครับ ดังนั้นข้อที่กล่าวถูกต้องตอบข้อ 1 ครับ เซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่ 1 มีขนาดใหญ่กว่าเซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่ 2 นั่นเองครับ
ครูกบติววิทย์วิทย์ฟิต